ค่ะ ถ้าโดยภาพรวมแล้วนะคะ ก็ หนูมองว่ามันมีจุดที่เราทำได้ค่อนข้างดีค่ะ อย่างเช่นการที่ บิ๋มเพิ่งกลับมารวมกับทีมค่ะ แล้วน้องสามารถ เขาเรียกว่าปรับเข้าหากับทีมได้ค่อนข้างไวค่ะ อย่างชิกกี้ด้วยอีกคนนึงค่ะ ที่น้องเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บอย่างเงี้ยค่ะ แต่น้องก็ พยายามที่จะแบบปรับจูนจังหวะตัวเองให้เข้ากับทีม อย่างเงี้ยหนูมองว่ามันจะทำให้เราต่อยอดไปสู่ชิงแชมป์โลกได้ไวขึ้นนะคะ ใช่ค่ะ
11 วันครับชิงแชมป์โลกจะมาแล้ว
ค่ะ
เตรียมตัวกันยังไงครับวางแผนครับ
ค่ะ ก็ ชิงแชมป์โลกใกล้จะมาถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องมีการประชุมทีมกันค่ะว่ารายการชิงแชมป์โลกอ่ะ เพราะมันแมตช์สำคัญ ถ้าเราจะเอาเข้าสู่รอบ2เลยอ่ะ มันสำคัญมากๆใน3แมตช์แรกค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการประชุมทีมกันว่าเราจะวางแผนกันทำยังไง เพื่อที่จะดึงศักยภาพสูงสุดของทีมออกมาให้ได้ค่ะ เพราะว่ามันสำคัญมากๆจริงๆ เพราะงั้นเดี๋ยวเราต้องไปทำการบ้านกันข้างหลังอีกพอควรเลยค่ะ ค่ะ สภาพจิตใจทุกคนโอเคค่ะ ทุกคนยอมรับกับผลที่เกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะว่าในเกมเมื่อวานนะคะ ทุกคนเต็มที่แล้ว แต่ผลมันไม่เป็นอย่างที่เราหวัง คือหนูมองว่าถ้าเราเต็มที่ แต่ว่าผลมันอาจจะแบบไม่ได้ออกมาอย่างที่เราหวังอะเรายอมรับได้ ดีกว่าการที่เราไม่ได้เต็มที่ แล้วแบบ ผลมันไม่ดีอะค่ะ อันเนี้ย แต่กลายเป็นว่าโอเคเมื่อวานมันก็อาจน่าเสียดายค่ะ ที่เราไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ในเซตที่3 4 5 อย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับค่ะว่าเขาในช่วง 3 4 5 เขาก็ทำได้ดีค่อนข้างดีค่ะ เพราะงั้นเราก็ต้องรีบกลับไปแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงทีมเราให้ได้เร็วเร็วที่สุดค่ะ
เพียวพูดถึง รู้สึกว่าเซต3เซต4ประมาณอย่างเงี้ยรู้สึกว่า สภาพร่างกายของเราดูเหนื่อยล้าขึ้นมามากไหม
ค่ะ หนูก็มองก็มีบ้างค่ะ สภาพของความล้า เพราะว่าด้วยสภาพอากาศที่มันค่อนข้างร้อนด้วยค่ะ ที่ยิมที่เวียดนามค่ะ แล้วก็เราเองที่ลากยาวกันมาแบบถึง4เซต5เซตอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็เราก็ไม่ได้อยากเอาข้อนี้มาเป็นข้ออ้างว่ามันทำให้เราแพ้อะไรอย่างเงี้ย หนูมองว่ายังไงอะ แพ้ ก็เป็นที่ตัวเราอะค่ะ เป็นที่ตัวเราที่เราทำไม่ได้เองนะ ณ โมเมนต์นั้น ณ จุดๆนั้น ณ ตอนนั้นค่ะ
ให้กำลังใจในทีมกันยังไงบ้างครับกับทุกคน
ทุกคนหนูมองว่าทุกคน เรียกว่าไงอะคะทุกคนอะสภาพจิตใจโอเคมากๆ ทุกคนไม่ได้รู้สึกแบบ ดาวจนเราแบบไม่สามารถไปต่อได้อะค่ะ ทุกคนยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ทุกคน move on แล้วก็ เราคุยกันว่าเรารู้อะว่า เมื่อวานมันเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นเรากลับมาไอ้11วันที่เหลือ เราต้องมาทำทีมของเราอะค่ะ ต้องมาทำทีมของเราให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เพราะว่ามันเหลือเวลาอีกแค่11วัน แล้วเราทุกคนอะรอรายการเนี้ยมานานค่ะ เพราะฉะนั้น เราจะ เอาความเสียดายความเสียใจของเมื่อวานมาบั่นทอนแมตช์ต่อไปไม่ได้ค่ะ เราต้องแบบตัดให้ไวค่ะ
โอเคขอกำลังใจ ในแมตช์ชิงแชมป์โลกต่อไปหน่อยครับ
ค่ะ แมตช์ชิงแชมป์โลกก็ใกล้เข้ามามากๆแล้วนะคะ เหลืออีกแค่ประมาณ 10 กว่าวันเองค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนค่ะ ที่คอยเป็นกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้พวกเราตั้งแต่ VNL แล้วก็ CV League ค่ะ แล้วก็ยังมีแมตช์สำคัญก็คือชิงแชมป์โลกค่ะก็ยังอยากได้กำลังใจจากทุกคนค่ะ อยากได้พลังบวกดีๆจากทุกคน อยากได้แรงใจแรงเชียร์จากทุกคนค่ะ หวังว่าจะเจอกันที่สนามนะคะ